พาคุณผู้ชมค่ะไปติดตามภารกิจของคณะกรรมาธิการการบริหารราชการแผ่นดินวุฒิสภาที่มีการลงพื้นที่ไปติดตามการแก้ไขปัญหาแล้วก็การช่วยเหลือจากสถานการณ์น้ำท่วมในพื้นที่ของภาคใต้ที่จังหวัดปัตตานีค่ะ พลตำรวจโทยุทธนาไทยภักดีประธานคณะกรรมาธิการการบริหารราชการแผ่นดินวุฒิสภาและคณะค่ะได้ลงพื้นที่ไปติดตามการแก้ไขปัญหาแล้วก็การช่วยเหลือจากสถานการณ์น้ำท่วมในพื้นที่ภาคใต้ตอนล่างฝั่งตะวันออกของจังหวัดปัตตานีในช่วงที่ผ่านมาซึ่งอยู่ระหว่างการขอรับงบประมาณจากส่วนกลางค่ะโดยงานนี้นะคะมีนายสนั่นสนธิเมืองรองผู้ว่าราชการจังหวัดปัตตานีนางสาวเยาวภาอินชนะหัวหน้าสำนักงานป้องกันและบรรเทาสาธารณภัยจังหวัดปัตตานีพร้อมด้วยหัวหน้าส่วนราชการที่เกี่ยวข้องค่ะมาเข้าร่วมประชุมที่ห้องประชุมของสำนักงานป้องกันและบรรเทาสาธารณภัยจังหวัดปัตตานีค่ะ
นอกจากนี้นะครับที่ประชุมนะครับก็ยังได้มีการเสนอถึงแนวทางในการแก้ไขปัญหาน้ำท่วมในอนาคตของหน่วยงานต่างๆด้วยนะครับไม่ว่าจะเป็นชลประทานจังหวัดปัตตานี สาธารณสุขจังหวัดปัตตานี เกษตรจังหวัดปัตตานีครับรวมไปถึงอุตุนิยมวิทยาด้วยนะครับซึ่งทางด้านของคณะกรรมาธิการนะครับก็ได้มีการรับนะครับไปเสนอนะครับให้กับผู้ที่เกี่ยวข้องเพื่อที่จะช่วยในการผลักดันในการแก้ไขปัญหาอีกทางหนึ่งด้วยครับทางด้านของประธานคณะกรรมาธิการการบริหารราชการแผ่นดินวุฒิสภานะครับก็กล่าวว่าการลงพื้นที่เดินทางมาในครั้งนี้นะครับเพื่อที่จะมาติดตามการแก้ไขปัญหาสถานการณ์น้ำท่วมในพื้นที่ภาคใต้ตอนล่างฝั่งตะวันออกและก็แนวทางการช่วยเหลือผู้เยียวยาผู้ประสบภัยนะครับที่จะทำให้ได้รับทราบถึงข้อมูลรวมถึงปัญหาอุปสรรคต่างๆที่จะนำไปประสานกับหน่วยงานที่เกี่ยวข้องในส่วนกลางต่อไปครับ